สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับ LMS Light Mission ก็ได้มาอยู่ในเกม Far Cry สี่ นะครับ อ่ะ มาก็ หามอนแรเหมือนเดิมนะ รอบนี้ผมจะมาหาตัวอะไรไม่รู้อยู่จุดจุดนี้อะไรชื่อ เออ อาอารินอน
Mister Chiffon, about this new design,
ก็เงือบกับชื่อมันอยู่
aren't
ไม่รู้มันเป็นตัวอะไรอะ รับ quest เรียบร้อย ให้ไปไหนฟะ ปืนจากคนที่แล้วก็ยังอยู่นะครับ quest ที่แล้ว วิ่ง มันก็เมามอย เย้รถมีป้อมปืนข้างบน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งแต่เล่นมายังไม่เคยใช้เฮ้ยกูจะขึ้นข้างบน เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กดตัว C ขึ้นนี่หว่า โอ้โหบ้านนอกเว้ย กดตัว C ไม้กันอ้า เออ อ๋อเจ๋ง ลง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 ทำ quest ต่อดีกว่า อ้าวเจอเพื่อนด้วย Hello my friend อะไรอยู่กลางถนนวะนั่นอ้าวรถ รถล้มอีก ยังไงทีนี้ เก็บลูกซองเหรอ มันต้องเป็นลูกซองนี้ด้วยอ่ะ เก็บก็เก็บเว้ย เรียบร้อย เรียกว่าปืนอีโบะ ภาษาบ้านๆนะครับอีโบ อีโบ ใช่เปล่าวะ อ้าว ใครมาสู้อะไร อะไรวะ What the fuck ตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ย อ๋อแรดอู้ อุ้ย อู้ แรดมีนอ อู้ โอ้ยแหลกว่ะเดี๋ยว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  โอ้ยแหลกเชี่ยเชี่ย อู้ เดี๋ยวใจะเย็นสิวะ ไม่ อ้าวหนึ่งนัดสามนัดสี่นัด อุ้ย โดนชนทีกูแหลกยังไง อู้อุ้ยใจเย็นสิเพื่อน ค่อยๆเจรจากันก็ได้ตัวเอง อุ้ยอุ้ยรถรถอู้อุ้ยรถ ไม่ปลอดภัย มามึงมา อุ้ย ถึกว่ะ อีกนัด อุ้ยอุ้ยแม็กหมดแม็กหมดอุ้ยถึก เดี๋ยว โอ้ โอ้ยหลับ โอ้ โอ้โคตรเถื่อนเลย แรด โอ้โห เถื่อนเถื่อน เก็บเรียบร้อย quest ผ่าน อ๋อ ได้เงินมาสองหมื่นนะ จบแล้วยังไงยังไงชนเหรอชนเหรอ อะไร ยังไง อ๋อ โปสเตอร์ยังไง part นี้ก็มาแค่นี้ครับมาฆ่ามอนแรเฉยๆแบบแหลกๆ <laughs> งั้นลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันในมอนแรต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ